สวัสดีครับ สงกรานต์ปีนี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข สมหวังในทุกๆประการที่ตั้งใจ โชคดีมีสุข อยู่รอดปลอดภัย เฮงๆรวยๆครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้ทุกคนเที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุข เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ปีนี้นะคะ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกท่านและครอบครัว ให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเล่นสงกรานต์ด้วยความปลอดภัย มีความสุขสดชื่นตลอดปีนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ ขอให้เดินทางสวัสดิภาพค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดินทางใกล้ไกลก็ขอให้เดินแคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกคนนะคะ